สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ มาพบกับรายการหุ้นกระแสนะอ่ะก็ปิดภาคเช้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหุ้นวันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอ่ะเรามาดู หุ้นกันนะ หุ้นกระแสที่ ผลักดันตลาดนะ ให้ตลาดเนี่ยมี แบบบวกขึ้นมานะ ก็จะมี AOT HMPRO SCC PTTEP แล้วก็ AWC นะ ส่วนตัว Delta SCB CPALL GULF MTC วันนี้ก็เป็น ตัว Impact Loser นะ Impact Loser ก็คือตัวที่ทำให้ดัชนีเนี่ยติดลบนะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเป็นตัวตัวนะ แบบนี้นะอ่า Impact Gainer ก็คือ AOT HMPRO SCC PTTEP แล้วก็ AWC เนี่ย พวกนี้ก็ Effect กับตลาดนะ Effect กับตลาดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก จุดอะไรพวกนี้นะ ส่วนตัวที่ทำให้ตลาด ร่วงนะอ่าก็ก็จะมีตัว Delta SCB CPALL GULF แล้วก็ MTC ตามลำดับนะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันจากตัว Impact Gainer กันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ AOT เนาะ เรามาดู AOT AOT เป็นไงบ้าง AOT ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ อ่าเพราะว่าเขาทะลุขึ้นมาแล้ว นะเขาทะลุตรงนี้ขึ้นมา ทะลุขึ้นมาปุ๊บก็มีโอกาสขึ้นไปตรงนี้ต่อ นะสำหรับตัว AOT นะ อ่ะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็คือ sideway ทะลุ sideway ขึ้นมาแนวต้านถัดไปคือ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถ้าผ่านไปได้อีก เออ ถ้าผ่านไปได้อีกไปไหนอะตรงนี้ผมตีเป็นแนวต้านไว้ให้คือ หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ตามลำดับนะ อ่าสำหรับตัว AOT เนาะ ใครที่มีหุ้นก็ถือไปนะ stop loss ไว้ที่ ห้าสิบเก้า บาท หรือถ้าแบบ ห้าสิบเก้า บาทมัน มันสั้นเกินไปนะ ก็รอเอาไว้ที่ ห้าสิบ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะ สำหรับเจ้าตัว AOT ตัวถัดมานะ คือตัว Home Pro อ่า Home Pro ก็ดันตลาดนะวันนี้ โอ้โห Home Pro ก็สวยนะ เออว่ะ นี่มันบั้งไฟหรือว่า ใช้ได้นะ แต่ time frame มัน เดี๋ยวผมตีแนวรับแนวต้านจาก time frame มันมานะ เพื่อ ตัวนี้เราไม่ค่อยได้ดูเขาเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยได้ดูเขาเท่าไหร่ เฮ้ย แนวต้านอีกไกลนะ อ่ะ แนวต้านตรงนี้ ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสขึ้นไปที่ สิบ บาท สามสิบ สตางค์ อ่ะ ตรงนี้นะ ก็คือมี คนที่ติดเนี่ยเยอะเลย โซนนี้ เห็นไหม แถวสิบ บาทถึง สิบ บาท สามสิบ เนี่ย โซนเนี้ยคนติดเยอะนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ตรงนี้แล้วอาจจะ หยุด ขึ้นมาโซนนี้โป้งแล้วก็ย่อ ย่อลงมาหน่อย ค่อยไปต่อแบบนี้นะ ย่อจะมาแถวไหนก็มาแถวๆเนี้ยเนี่ย อ่าตรงนี้เนี่ย อาจจะมีย่อลงมาแถวนี้ หรือแถวนี้ ที่เขาแบบเพิ่งทะลุไปถูกปะตรงนี้เพิ่งทะลุไปโป้ง นะ ดูรายใหญ่สิ เฮ้ยรายใหญ่เข้านะแบบนี้ก็ มีโอกาสขึ้นไปตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นะ สิบบาท สามสิบตังค์นะใครที่มีหุ้นก็ถือไว้ได้ สำหรับเจ้าตัว Home Pro ตัวถัดมา เอส ซี ซี ตัวนี้เด้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนี่ เอส ซี ซี คือขาลงยาวนะเด้งขึ้นมาอืม ตามนั้นนะตามนั้น เด้งโอ้โห แนวรับอยู่ตรงนี้ส่วนแนวต้าน ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เขียวตรงนี้ อ่ะ สำหรับตัว เอส ซี ซี เนี่ยก็มองว่าเด้งขึ้นไปแถวๆนี้แหละ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อืม โซนแรกคือ สองร้อยยี่สิบสี่นะแนวต้านถัดไปคือสองร้อยสามสิบ ถ้าผ่านได้นะ ก็มองไว้ประมาณนี้ก่อน มองไว้ประมาณนี้ก่อนนะ สำหรับเจ้าตัว เอส ซี ซี เพราะว่ามันเป็นขาลงนะ เป็นขาลงแล้วก็มันก็เด้งเป็นเรื่องปกติ เนี่ยลักษณะประมาณนี้เด้งเป็นเรื่องปกติเรายังมองว่าเด้งเพื่อลงต่อนะ เรายังมองว่าเด้งเพื่อลงต่อดังนั้นถ้ามีซื้อตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยพวกนี้ถือไปได้นะถือไปได้แต่ว่าก็ระมัดระวังสองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยสามสิบนะสำหรับตัว เอส ซี ซี ถัดมา PTTEP เป็นไงบ้าง วันนี้ก็ ช่วยดันตลาด อ่ะสองเขียวนะ วันนี้ PTTEP มีสองเขียวนะ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปได้ เพราะว่า ตามกฎของไฮเกนาชินะ ถ้ามีสองเขียวแบบนี้ มีโอกาสไปต่อ ไปต่อ มองไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าผ่านได้ก็ แนวต้านถัดไป หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า นะ ประมาณนี้ ใครที่เข้าเทรดไปแล้ว อย่าลืมวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทห้าสิบตังค์นะ สำหรับตัว PTTEP อ่ะ ตัวสุดท้าย AWC โอ้ ไม่เจอนานนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เราไม่ค่อยได้เจอ โอ้ AWC เป็นแนวโน้มขาลงนะ เออ แต่ว่า เด้งขึ้นมาเฉย เด้งขึ้นมาเฉยๆ แนวต้านตรงเนี้ย <laughs> โอ้โห จะเข้าตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามัน เนี่ย โซนเนี้ย ต้านพอดีเนี่ย เข้าตรงนี้ไม่แนะนำเห็นไหม pattern มันเป็น high low lower high lower low อ่ะ มันก็เด้งขึ้นมาแหละ แล้วก็มีโอกาสลงต่อแบบนี้ นะ มีโอกาสลงต่อแบบนี้ ดังนั้นใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปเฝ้าระวังบริเวณ สามบาทหกสิบหกนะ สามบาทหกสิบหก โซนเนี้ยบวกลบ อ่ะ โอเค ก็ครบถ้วนนะ Impact Gainer ในวันนี้นะ คราวนี้เรามาดู Impact Loser กันบ้าง ตัวแรกเป็นตัว Delta นะ Delta นี้ทำตลาดร่วงไป เท่าไหร่กี่จุดเนี่ย หนึ่งจุดห้า จุดนะ ลบไป หนึ่งจุดห้า จุด โอเค เราขอขยับนะ แนวต้านเป็นตรงนี้ แนวรับอยู่ที่ เก้าสิบสามบาทยี่สิบห้า ตอนนี้เนี่ย มัน ให้กันยาชิเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหมายว่ามีโอกาสลงต่อนะ ลักษณะเหมือนช่วงนี้ ช่วงนี้ใช่ไหม สีแดงเนี่ย ดังนั้นคุณมีกำไรใช่ไหมถ้าคุณมีกำไรขายออกก่อน เราค่อยมารอแถวๆแนวรับตรงนี้ เก้าสิบบาท ถึงเก้าสิบสามเนี่ย ค่อยมารอดูตรงนี้ เนาะ มันขึ้นไปก็ มีโอกาสแบบนี้ แล้วก็ขึ้นไปต่อ นะ เพราะว่า รอบนี้มันขึ้นมาจากตรงนี้นะ หกสิบห้าบาทนะ หกสิบห้าบาทขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนี่ก็โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์นะกำไรอ่ะ ขอดูหน่อย จากหกสิบห้านะ ขึ้นมาตรงนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ถ้าคุณลองคิดดูนะถ้าคุณได้กำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะขายไหมก็มีโอกาสขายเนาะ เออนะก็มีโอกาสขาย ดังนั้นก็ นั่นแหละ Delta นะ มีกำไรขายออกก่อน รอดูที่ เก้าสิบ บาท เก้าสิบสาม บาทนะ โอเค แบกไม่ไหว แต่ว่ามันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ อ่ะ ตัวถัดมา ที่ทำให้เซ็ตร่วงนะ SCB เป็นไงบ้าง SCB SCB โอ้ย กราฟมันก็ยังสดใสอยู่ นะ กราฟยังสดใสอยู่นะ อาจจะ แบบแหม เรียกว่าอะไรนะ เบรกหลอกอะเบรกหลอกนี่อ่ะแนวต้านตรงนี้นะ ไม่สามารถยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งร้อยแปดบาทห้าสิบสตางค์ได้ เออถ้าดูถ้าเปลี่ยน รูปแบบของแท่งราคาเป็น candle นะ เห็นไหม ขึ้นไปปุ๊บ โอ้โห ไม่ผ่านเว้ยเฮ้ย กลับตัวลงมา แต่ถามว่าเป็นแนวโน้มขาลงยังยังนะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ แมค ดี อาร์ เอส ไอ เจ้ารายใหญ่ก็บอกว่ายังไปต่อได้นะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือต่อไปนะครับ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ ตรงเนี้ยร้อยสี่บาท เนาะวาง stop loss ไว้หนึ่งร้อยสี่บาทนะ สำหรับตัว SCB ตัวถัดมา CPALL เป็นไงบ้าง CPALL CPALL ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแท่งราคายังไม่ได้เปลี่ยนสีแบบนี้ก็ถือต่อไปแนวต้าน หกสิบเอ็ด บาท แนวรับ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า นะ ตัวถัดมานะ Impact Loser GULF นะ โอ้ยกราฟแบบนี้ถือไว้พี่น้องนะ ไปชนตรงนี้ โอ้โห อ่าชนตรงนี้ นะ ขอดูหน่อย โอ้ เงินเนี่ยรายใหญ่เพียบนะ แมค ดี ตัด อาร์ เอส ไอ Overbought นะ ก็ ตรงนี้ตรงนี้ก็อืม ขายออกก่อนก็ได้นะถ้าใครพอใจกำไรนะ เพราะว่ามันมีแนวต้านตรงนี้เห็นไหม เออ มันมีแนวต้านตรงนี้ก็คือบริเวณตรงนี้แหละที่เขามาแช่นะ ขอสวิตช์ไปดู time frame เล็กหน่อย อืมเนี่ย time frame เล็กก็ แบบ sideway ละเหมือน ทยอยขายนะมีเงินค่อยๆออกไหมเอ้ยเงินยังเต็มอยู่นะ ถ้าเงินยังเต็มอยู่แบบนี้ก็ยังถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่ อืมสำหรับตัว กราฟ ถ้าคุณมีทุนแถวๆสามสิบแปดบาทสามสิบเก้าบาทถือต่อไปเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ รีบขายนะเพราะว่าอะไรคือแท่งราคายังไม่ได้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงเนาะแท่งราคายังไม่ได้เปลี่ยนสีเป็นสีแดง ครับ โอเค ถัดมา เอ็ม ที ซี Impact Loser เอ็ม ที ซี ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่ามันมาชนแนวต้าน มาชนแนวต้านตรงนี้แท่งราคายังไม่เปลี่ยนสีนะแท่งราคายังไม่เปลี่ยนสีก็ถือต่อไปได้ ถือต่อไปได้นะ stop loss สี่สิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ แนวต้าน ถ้าผ่านสี่สิบห้าบาทตรงนี้ไปได้นะแนวต้านก็ นู่นเลยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะโอเคนะก็ครบถ้วนนะครับ อ่าหุ้นกระแสวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น Impact Gainer Impact Loser นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนในภาคบ่ายวันนี้นะวันนี้คงประมาณนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ